อาหารหมาชนิดนี้นะคะ ชามใบใหญ่ นมค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาเจอกันแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่หลายๆคนได้รอคอยกันมานะคะชิคกี้พายรับคำท้าของพี่เฟิร์นร้อยแปดไลฟ์นะคะ ให้กินอาหารหมาเล่นเกมนี้ค่ะชิคกี้พายเล่นเกมไม่เป็นนะคะแต่ว่าชิคกี้พายจะมาเล่นเกมแล้วก็กินอาหารหมาในวันนี้นะคะ โอเคชิคกี้พายขอเลือกอาหารหมาชนิดนี้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่า Smart Heart ค่ะจะทำให้หัวใจชิคกี้พายแข็งแรงค่ะแล้ววิธีการกินอาหารหมาให้อร่อยนะคะนี่ค่ะชิคกี้พายต้องมีชามใบใหญ่ช้อนนะคะ ที่สำคัญค่ะนมค่ะเราต้องกินอาหารหมาเหมือนกับกินซีเรียลกับนมนะคะโอเคค่ะเราอย่าช้านะคะชิคกี้พายตื่นเต้นมาก มีหลายสีเลยค่ะหอมคล้ายๆกับซีเรียลของชิคกี้พายอ่ะ นี่ค่ะเขย่าเขย่านมก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันหน่อยนะคะกลิ่นหอมมากนี่ค่ะอุ้ยชิคกี้พายยังไม่ได้เล่นเกมเลยอะเล่นเกมก่อนสิคะโอเคเราไปเล่นเกมเลย โอเคไปกันเลย ว้าวชิคกี้พายว้าวชิคกี้พายแม่ได้กินอีกแล้วโอเคนี่นะคะชิคกี้พายกิน อร่อยมาก อืมหอมหอม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืม อืม โอเคก็ ชิคกี้พายได้กินอีกแล้ว ชิคกี้พายเล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่าโอ้ยอาหารหมา เอาเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เอา ชิคกี้พายต้องเล่นให้ได้ ชิคกี้พาย พี่ค่ะ เอาแบบนี้ไหมชิคกี้พายโอ้ชิคกี้พาย ชิคกี้พาย โอเค ไปต่อแล้วนะว้าว ชิคกี้พาย ชิคกี้พายตายแน่ๆเลย โอเค ทำไมชิคกี้พายเล่นเกมไม่เป็นน่ะ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ อ้าวอ้าว ชิคกี้พายจะกลายเป็นหมาที่ถูกแล้วชิ อืม เอาสิ เอาสิ เอาอ้า กินอีกแล้ว ชิคกี้พายขอเม็ดนึงนะ มันไม่ถึงหมาเลยอ่ะ รสชาติมันออกส้มๆอ่ะ ไม่ไม่ใช่ รสชาติมันออกเปรี้ยวๆอ่ะ พูดเหนือนะคะ โอเค ไปต่อเลยนะหนึ่งสองสาม ไปแล้วกินหมา ฮะ อืม ได้กินเลยนะ ทำไมชิคกี้พายได้กินอาหารหมาเยอะกว่าเพื่อนอ่ะ ชิคกี้พายเล่นเกมไม่เป็นอ่ะ เอาไว้อร่อย จ้า ได้กินอีกแล้ว โอเคชิคกี้พายกินแบบนี้เลยนะคะ
เอาเอาไม่ถึงโต๊ะ
ชิคกี้พายต้องแข็งแรงเขาเนี่ยชิคกี้พายต้องสมองดีแน่ๆเลยเพราะว่ากินอาหารหมากับน้อง โอเคเอาใหม่เอาใหม่ โอเคเอาใหม่เพราะว่าตอนนี้ชิคกี้พายสมองดีแล้วกินอาหารหมา จะทำให้ กินหมา โอเคตอนนี้นะชิคกี้พายจะตั้งใจสุดๆเลยนะ หนึ่งสองสาม อีกแล้วอ่ะชิคกี้พายชิคกี้พายชิคกี้พาย ชิคกี้พายไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะทำไงดีอ่ะโอเคไปร้อนร้อน ว้าวชิคกี้พายมาถึงนี่ได้ไงอ่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวชิคกี้พายกิน เดี๋ยวชิคกี้พายกินทีเดียวเลยนะ อ้า ทำไมอ่ะ ชิคกี้พายจะหมดถ้วยอยู่แล้วเนี่ย โอเค เอาใหม่เอาใหม่ ชิคกี้พาย ชิคกี้พายชิคกี้พาย ว้าวทำไมมันยากอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ รสชาติอาหารหมาเนี่ยเปรี้ยวมาก แต่แต่กินกับนมก็อร่อยนะถ้าชิคกี้พายบีบที่จริงถ้าชิคกี้พายมีน้ำตาลหน่อยก็จะดีเนาะเพื่อมันจะได้ไม่เปรี้ยวอ่ะดูสิ เอาสิเอาสิอ้า ชิคกี้พายกินอาหารหมาอ่ะ ชิคกี้พายชิคกี้พาย คือก็ทางก็มึงเหมาคือก็ทาง ขอดื่มนมหน่อยนะ ชิคกี้พายไม่ไหวแล้ว เอาเมื่อไหร่เวลาจะหมดอ่ะโอเค ว้าว ทำชิคกี้พายตื่นเต้นนะ เหลือแค่ สองนาทีสุดท้ายนะคะว้าวชิคกี้พาย ชิคกี้พาย ชิคกี้พายชิอา อ้าว อ้าว สงสัยต้องหมดชามนี้แน่ๆเลยชิคกี้พาย เอาคือเอาคือ อืม ทำไมชิคกี้พายไม่ไปถึงไหนเลยอะโอเคชิคกี้พายจะตั้งใจอีกรอบนึงนะเพราะว่าเหลือเวลาไม่เยอะแล้ว อาหารหมาชิคกี้พาย เอาคือเอาคือเอา เอานะเข้าหุกขาแล้วนะฮะ โอเค เวลาหมดแล้วนะคะ ชิคกี้พายไม่ไปไหนเลย ชิคกี้พายเล่นเกมไม่เป็น นี่อาหารหมาที่ชิคกี้พายกินไปนะคะ ไม่หมดนะคะ แต่ว่าเยอะมากค่ะ แล้วรสชาติมันออกเปรี้ยวๆ ตอนนี้ชิคกี้พายมีสมองดี ผิวหนังดีมาก โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่เฟิร์นร้อยแปดไลฟ์นะคะ โอเค ชิคกี้พายจะท้าใครดีนะ ชิคกี้พายอยากจะท้าใครดีนะอืมอย่าลืมไปบอกให้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ ชิคกี้พายขอท้าน้องถูกใจกับครูนกเล็กนะคะ กินอาหารหมาแล้วก็เล่นเกมนี้นะคะ แล้วก็ชิคกี้พายจะรอดูน้องถูกใจนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย